อยากเรียนรู้ทักษะใหม่ให้เร็วกว่าเดิมใช่ไหม นี่คือ 5 วิธีเรียนรู้ไวที่ใช้ได้จริง สเต็ปแรก แตกเป้าหมายใหญ่เป็นสเต็ปเล็กๆ สเต็ป 2 ใช้กฎ 80 ต่อ 20 โฟกัสสิ่งสำคัญที่สุดก่อน สเต็ป 3 ลงมือทำจริง ไม่ต้องรอเรียนรู้ครบหลักสูตรก็ได้ พอเริ่มลงมือทำไปก่อน แนวทางมันจะกระจ่างตามมา สเต็ป 4 หาเมนทอร์หรือแหล่งความรู้คุณภาพ สเต็ป 5 ทบทวนบวกฟีดแบ็กแก้ไขและพัฒนาไวกว่าเดิม อยากเก่งเร็วขึ้น เริ่มใช้ 5 วิธีนี้เลย